ทำไมอัดวิดีโอมาเมื่อกี้ มันมีคนอัดวิดีโอ
เมื่อวาน แกขึ้นไป แล้วก็นัก น้อยส่งหนูก็ส่งไปให้แก
เหนื่อยพนักงานสอบสวนดิ
ก็เบ็ดเสร็จก็ 20,200 บาทคือเขามาคืนแล้ว 14,000 คือเอกสารผมให้ท่านไปแล้ว
อืม
500,000 กว่าบาท
ยักยอก500,000
ครับ
ยักยอก500,000อันนี้เรียกเข้ามาเรียกครับท่านครับ
เพิ่งมาแจ้งวันนี้ครับ
อ๋อเพิ่งมาแจ้งความวันนี้นะ
เพิ่งมาแจ้งแล้วก็เพิ่งมานำเอก
อ๋อ ปวดหัวพนักงานสอบสวนแบบนี้เลย อ๋ออันนี้แจ้งจับคณะกรรมการชุด45วัน
ครับผม
เงินหายไปประมาณเท่าไหร่ฮะ
เงินอยู่ในการยักยอกก็ประมาณ 500,000 กว่าบาท
อืม
แล้วก็ แจ้งเป็น2กรรมนะครับ แล้วอีกกรรมหนึ่งก็จะเป็นการฉ้อโกง ก็คือเป็นการให้เจ้าหน้าที่การเงินออกเงินให้กับ เฮรัญญิกที่เฮรัญญิกเขาอ้างว่าตัวเองเป็นการออกเงินให้กับสมาคม แต่เมื่อตรวจสอบแล้วไม่พบปรากฏหลักฐาน การ จ่ายเงินให้กับสมาคม แต่พบหลักฐานการออกเงินว่าตัวเอง ยืมเงินตัวเอง ออกเงินให้สมาคมแล้วก็ให้สมาคมเอาเงินให้ นางสาววีนัน ไป 34,200 บาท แล้วต่อมา วัน เดือนตุลาเนี่ยน้องเขาเอาเงินไปคืน 14,000 บาท น่าจะเป็นคงเหลืออยู่ไอ้ 20,200 บาท เงินที่ว่าฉ้อโกง ครับผม
อืม ก็จะเรียกเขามา เจรจาใช่ไหมหรือยังไงฮะ
ก็ใช่ครับลำดับแรกก็ต้องเรียกมาเจรจากับเงินที่ส่วนที่เหลือนี่
อืม มาพูดเจรจาพูดคุยกันว่า
ครับผม
จะรับสารภาพหรือจะยังไงใช่ไหม
ใช่ครับมีการ